สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ได้แกงไตปลาจ้าพี่น้องจ้า กินกับขนมจีน ผักกะหลายเด้พี่น้อง มีถั่วงอก มีใบบัวบก มีโหระพาจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้า นั่งโต๊ะได้มื้อนี้จ้าพี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง พวก ข้นๆ
กินผักนำแม่เพ็ญนี่เด้อจ้า
มาจ้าแม่เจี๊ยบ มื้อนี้แม่เจี๊ยบลาวบ่สะดวกสิถ่ายคลิปนำจ้าพี่น้อง แต่ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยจ้า มาพี่น้องมา อู้ ข้นๆเลยพี่น้อง
กินนำแม่เพ็ญนี่แหละจ้า แต่ว่ากินอยู่ข้างๆจ้า
ลองดู ข้นๆพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง
น้ำยาอีหยังก่อจ้าแม่
น้ำยาไตปลาจ้า แกงไตปลา เฮ็ดเองจ้าพี่น้อง แต่บ่ได้มีวิธีทำ บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียว แม่เจี๊ยบลาวก็ยากงาน มีผู้ใดถ่ายคลิปให้จั่งซี้นะพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันคือเก่าจ้า เป็นไงแม่
แซ่บจ้ะ
เค็มบ่
บ่เค็มจ้ะ แซ่บพอดี
ลาวว่าลาวบ่กินเค็ม ถ้าเค็มบ่กินว่าซั่น เนื้อปลาทู มีหน่อไม้ มีบักเขือ มีเนื้อปลาทู
มีมันนำแม่นบ่จ้ะ
มันฝรั่งจ้ะ แม่เพ็ญสิใส่พร้อม มีถั่วฝักยาวจ้ะ
มะเขือ
งาน
หน่อไม้
งานพริกแกง แล้วก็ขี้ปลาทูขวดหนึ่งจ้ะ ไป มันเป็นใจมันน่ะจ้ะ เป็นพวกเครื่องในมัน ใส่กะปินำ
ถั่วฝักยาว
แม่น เขียจ้ะ มา แซ่บคักจ้ะ มีตังโอติดมาพร้อม สุดท้ายคือใส่ ใบมะกรูดจ้ะ ให้ความหอม แล้วก็เป็นยานำ ใบมะกรูดเนาะ โหระพา กินกับขนมจีนแซ่บเลยจ้ะ คำใหญ่พี่น้องเนาะ กินกับข้าวสวยก็แซ่บพี่น้อง รสชาติเผ็ดบ่หลายแม่เพ็ญสิเฮ็ดเผ็ดบ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า แต่ก็เผ็ดอยู่ บ่ออกเค็มจ้ะพี่น้อง แซ่บนัวจ้ะ แซ่บคักพี่น้อง เอาไว้กินกับข้าว เอาไว้กินคาบใหม่ได้อีกพี่น้องจ้า บ่มีเสียจ้ะ แซ่บ พี่น้องจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องของแม่เพ็ญจนจบ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า แม่เพ็ญกะขอขอบคุณ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ